ฤดูหนาวมาถึงแล้ว ผีน้อยตัวจ้อยไม่มีบ้านอยู่ ได้แต่ลอยไป ลอยมา หนาวสั่น ฟันกระทบกันดังกึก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  มันอยากได้เสื้อหนาๆใส่กันหนาวสักตัว ผีน้อยเห็นชายหนุ่มใส่เสื้อตัวหนาเดินฝ่าลมหนาวอย่างสบายใจ ผีน้อยลอยไปใกล้ๆชายหนุ่ม แต่ว่าชายหนุ่มไม่สนใจ ก้มหน้าก้มตาเดินดุ่มๆ ชนผีน้อยกระเด็นไปไกล ตูม โอ้ย ผีน้อยหัวโนไปเลย แล้วก็ไปนอนหมอบอยู่ข้างเสาไฟ ผีน้อยเห็นพี่สาวคนหนึ่งเดินผ่านมา พี่สาวคนสวยใส่เสื้อหนา แต่สีสวยกว่าเสื้อของชายหนุ่ม ผีน้อยยิ้มหวาน คราวเนี้ยต้องขอให้ได้ แต่ว่าพี่สาวตกใจ ร้องเสียงดัง ว้าย พี่สาวร้องว้ายแล้วก็วิ่งหนีผีน้อยไปไกล ยิ่งดึก ยิ่งหนาวเหลือเกิน ผีน้อยหัวโนหนาวสั่น เพราะว่าไม่มีเสื้อหนาวใส่ ได้แต่ลอยไป ลอยมา ลอยไป ลอยมา ผีน้อยลอยไปหน้าร้านขายเสื้อ ในร้านมีเสื้อสวยๆมากมาย ผีน้อยดีใจมาก คราวเนี้ยคงได้เสื้อหนาๆใส่แน่ๆเลย แต่ว่าเจ้าของร้านไม่ยอมให้ คว้าไม้ขนไก่ไล่ตี ผีน้อยลอยหนีออกจากร้านแทบไม่ทัน ผีน้อยลอยผ่านบ้านใหญ่ เห็นเด็กๆนอนห่มผ้าอุ่นสบาย ผีน้อยเปิดประตูลมหนาวพลูตามเข้าไป เด็กๆก็เลยตกใจตื่นขึ้นมา เด็กๆเห็นผีน้อยหัวโนหนาวสั่นก็เลยเข้าใจ พากันถอดเสื้อหนาวส่งให้ผีน้อย ผีน้อยนึกขึ้นได้ ถ้าเด็กๆไม่มีเสื้อหนาวใส่ก็คงหนาวสั่นกันเหมือนกัน เหมือนกับมันเลย ผีน้อยขอบใจเด็กๆ แต่ว่าผีน้อยไม่รับเสื้อ บ้านหลังถัดมามีคุณยายนั่งถักเส้นด้ายสีสวยอยู่ พอคุณยายทราบเรื่องราวของผีน้อย ก็บอกว่าไม่ต้องไปขอใครอีกแล้วนะ คุณยายน่ะจะถักเสื้อหนาว แล้วถักก็จวนจะเสร็จพอดีแล้วด้วย จะยกให้ผีน้อยแสนใจดี ผีน้อยแสนดีใจที่มีเสื้อหนาวสีสวยใส่ ทีเนี้ยก็อุ่นสบายแล้วล่ะ รุ่งขึ้น คุณยายตื่นมารดน้ำต้นไม้แต่เช้า คุณยายแปลกใจ วันนี้มีผีเสื้อลายสวยแปลกตา บินวนเวียนไปทั่วสวน และมีผีเสื้อตัวหนึ่งบินมาหอมแก้มคุณยายด้วย คุณยายรดน้ำไปพลาง นึกสงสัยในใจ เอ๊ะ ป่านเนี้ย ผีน้อยจะหายไปไหนนะ ไม่เห็นมาอวดเสื้อสวยให้คุณยายดูเลย ผีน้อยหายไปไหนนะ
โอ้โหย โอ้โหเรื่องนี้น่ารักเลยต้น นี่น่ารักน่าชังเลยนะเนี่ยใช่ครับแหมน้องๆครับ เมื่อกี้นะครับน้องๆบางคน